สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้ Muuyehn Studio อยู่กับต้นไม้ที่เอาอกเอาใจท่านที่ไม่ชอบรดน้ำต้นไม้ และรวมไปถึงท่านที่อยากเห็นต้นไม้ที่มีใบสีแปลกๆ ในตอนนี้เราจะไปรู้จักกับบอนดำรวมไปถึงท่านที่ชื่นชอบต้นไม้ที่มีใบสีแปลกไปจากใบสีเขียวๆที่เราเห็นกันอยู่โดยทั่วๆไป ต้นไม้ที่ว่านี้ก็คือต้น Alocasia Black Magic หรือเราเรียกว่าบอนดำ Black Magic ซึ่งมีสีแล้วก็มีคุณลักษณะพิเศษหลายอย่างที่เอาอกเอาใจท่านที่ไม่มีเวลาในการปลูกเลี้ยงและรดน้ำต้นไม้นั้นๆ เราไปทำความรู้จักกับบอนดำ Black Magic ครับ ก่อนอื่น Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่มีโอกาสได้ดูคลิปต่างๆของมือเย็นนะครับ แล้วก็แนะนำว่าอยากจะให้มือเย็นได้ทำความรู้จักกับบอนดำ Black Magic ให้มากขึ้น เราก็เริ่มไปทำความรู้จักว่าตัวบอนดำ Black Magic นั้นไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่มีอยู่เดิมนะครับ เป็นต้นไม้ที่ได้จากการผสมพันธุ์และพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาจากบอนสายพันธุ์เดิม ก็คือ Colocasia esculenta ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่าน Southeast Asia หรือเขตร้อนชื้นของทางด้านเอเชีย ด้วยเหตุนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ของบอนดำ Black Magic ก็ยังคงมีชื่อว่า Colocasia esculenta แต่ต่อท้ายด้วย Black Magic ชื่อนี้สะท้อนลักษณะหรือสันฐานพิเศษที่บอนดำ Black Magic มีไม่เหมือนกับต้นแม่ก็คือจะมีใบที่มีสีเขียวอมดำหรือดำอมม่วงเมื่อเขามีอายุเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สีดำนี้ก็จะมีลักษณะเป็นสีดำเขม่าที่เหมือนกับมีเขม่าติดอยู่บนใบไม้ ซึ่งเป็นลักษณะที่โดดเด่นมากๆครับเช่นเคยครับ เราก็ไปทำความรู้จักกับต้นไม้ในสกุลโคโลคาเซียเสียก่อน ชื่อสกุลโคโลคาเซียนี้แม้จะเป็นชื่อภาษาละติน แต่ก็มีรากศัพท์มาจากภาษากรีก จากคำว่าโคโลคาเซียเลย ซึ่งใช้เรียกต้นไม้ที่มีรากหรือส่วนของลำต้นที่ขนานไปกับพื้นดิน แล้วก็สามารถจะแตกออกเป็นหน่อใหม่ได้ เช่นเดียวกันกับบัวนั่นเอง ซึ่งถ้าหากท่านมีทั้งอะโลคาเซียและโคโลคาเซียอยู่ ก็จะรู้ว่าทั้งสองต้นมีส่วนของการขยายพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันเลยครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ esculenta นั้นก็หมายถึงการที่กินเข้าไปได้หรือทานเข้าไปได้นั่นเอง ก็จึงเป็นเหตุผลให้คนไทยก็จะรู้จักบอนอยู่สองประเภท บอนที่เป็นอะโลคาเซีย อันนี้ส่วนใหญ่กินไม่ได้เลยนะครับ แต่สำหรับในสกุลโคโลคาเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Colocasia esculenta นั้นตามชื่อชนิดพันธุ์เลยว่าทานได้ครับสันฐานที่สำคัญที่จะลงรายละเอียดต่อไปสำหรับตัวเจ้าบอนดำ Black Magic นั้นก็ต้องไปทำความเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างโคโลคาเซียกับอะโลคาเซียก่อนครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเคยดูมือเย็นเป็นคลิปแรกนะครับอยากจะแนะนำให้ท่านไปดูคลิปของบอนกระดาษเขียวก่อนซึ่งในคลิปนั้นก็จะอธิบายชื่อสกุลอะโลคาเซียไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่านัยยะหรือความหมายของชื่อสกุลโคโลคาเซียนั้นก็บอกชัดเจนว่าฉันไม่ใช่โคโลคาเซียถึงแม้ว่าทั้งสองต้นจะเป็นเอรอยหรืออยู่ในวง Araceae ก็ตามแต่มีความแตกต่างกันหลายประการเลยในที่นี้จะขอยกความแตกต่างอย่างน้อยสองอย่างนะครับก็คือหนึ่งในส่วนของใบครับแม้ว่าทั้งสองสกุลทั้งโคโลคาเซียและอะโลคาเซียล้วนแต่เป็นต้นไม้ที่มีลักษณะของใบเหมือนหูช้างอันนี้ศัพท์ตามที่ฝรั่งมังค่าเรียกนะครับเราเรียกว่า elephant ears จะพบว่าจะมีลักษณะใบที่เป็นเหมือนกับหูช้างแล้วก็จะมีหูยกขึ้นแบบนี้สำหรับตัวอะโลคาเซียก็เช่นเดียวกันครับเขาก็มีลักษณะใบในทำนองเดียวกันแต่ลักษณะที่เราสามารถจะมองเห็นผาดๆเผินๆแล้วก็จำแนกแยกแยะออกได้เลยว่าต้นไม้กอนั้นกับต้นไม้กอนี้ต้นไหนเป็นโคโลคาเซียกันแน่ก็ให้ท่านดูที่ลักษณะการตั้งของใบครับเราจะพบว่าตัวโคโลคาเซียส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปลายใบที่ชี้ลงเข้าหาพื้นดินในขณะที่อะโลคาเซียก็จะชี้ตั้งขึ้นเหมือนที่บอนกระดาษชี้ตั้งขึ้นให้เราเห็นนั่นเองครับนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่จะจำแนกแยกแยะแล้วก็ทำให้เราในฐานะคนปลูกเลี้ยงได้ตระหนักว่าการขยายพันธุ์ทั้งสองต้นก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยครับคือทั้งสองสกุลสามารถจะขยายพันธุ์ด้วยการแบ่งแยกหน่อแบ่งแยกกอได้เลยแต่ส่วนที่พิเศษสำหรับตัวอะโลคาเซียก็คือเขาจะมีไข่หรือเป็นส่วนของไรโซมที่ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมอาหารหรือที่เราเรียกว่าไข่นั่นเองเราก็สามารถจะไปขุดค้นหาไข่ได้แต่ในทางตรงกันข้ามกันสำหรับโคโลคาเซียเขาจะมีส่วนที่เจริญเติบโตออกไปเป็นลำต้นใต้ดินที่สามารถจะชอนชัยออกไปขนานไปกับผิวดินแล้วก็จะมีข้อหรือปล้องที่สามารถจะแตกยอดอ่อนหรือแตกรากออกมาได้เราสามารถจะตัดไหลหรือสโตลอนนั้นไปปักชำแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกนิดนึงสำหรับตัวสกุลโคโลคาเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอนดำ Black Magic นั้นเป็นต้นไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในดินที่ขังน้ำไว้ตลอดเวลานั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้แต่ไม่มีเวลาเลี้ยงดูในการเติมน้ำให้เขาหรือรดน้ำให้เขาก็สามารถจะปลูกโคโลคาเซียได้ดีมากๆเลยครับนอกจากนี้แล้วโคโลคาเซียก็สามารถปลูกลงในกระถางแล้วก็ใส่ดินปลูกโดยที่ไม่ต้องให้น้ำขังชื้นแฉะก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกันครับเรามาลงรายละเอียดสันฐานสำคัญของโคโลคาเซีย Black Magic ที่เราว่าสวยนักสวยหนาเขาสวยจากอะไรครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัวลำต้นของเขาครับที่เราเห็นเป็นก้านใบขึ้นไปแท้จริงแล้วไม่ใช่ลำต้นนะครับลำต้นที่แท้จริงอยู่ด้านล่างที่อยู่ในดินหรือในเลนหรือในตมก็สุดแล้วแต่ก้านใบนี้ด้วยความที่มีสี แดงอมดำหรือสีดำอมแดงสร้างความสวยงามให้กับต้นไม้อย่างบอนดำ Black Magic ซึ่งปลูกเป็นกอได้เป็นอย่างดี สิ่งที่โดดเด่นประการต่อมาก็คือตัวใบเขาครับ ตัวท้องใบเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีลักษณะของเป็นสีเขียวอ่อนๆหรือจะเป็นสีเขียวเรืองแสงบางท่านก็เรียกเช่นนั้นนะครับและใบอ่อนบางต้นก็ออกมาก็อาจจะมีลักษณะเป็นออกสีเขียวๆแบบนี้ก็เป็นได้หรือเมื่อเติบโตไปมากขึ้นก็จะมีลักษณะออกดำๆมีลักษณะเป็นสีดำอมม่วงแต่เป็นดำอมม่วงที่ไม่ได้สดใสนักแต่จะเป็นเหมือนกับมีเขม่าเป็นฝ้าๆพอเรามองบอนดำ Black Magic ในมุมหรือด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่เขามีแสงตกกระทบก็จะมีความสวยงามเป็นพิเศษแตกต่างจากต้นไม้อื่นๆมากๆและนอกจากนี้แล้วเราก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่ต้นใบอ่อนๆเลยครับก็จะมีลักษณะของการที่จะยกหูใบเกิดขึ้นแล้วก็มีรอยเว้าได้อย่างชัดเจนข้อแนะนำอย่างหนึ่งในการปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic นะครับควรจะต้องปลูกให้เป็นกอใหญ่ๆถึงจะมีความสวยงามซึ่งการแตกแยกออกไปเป็นกอใหญ่ๆได้นั้นก็เป็นเพราะระบบการขยายพันธุ์ของตัวบอนดำ Black Magic ที่ใช้ไหลหรือสโตลอนในการแตกข้างออกไปเรื่อยๆนั่นเองด้วยเหตุนี้ภารกิจในวันนี้เราก็จะไปทำการขยายพันธุ์บอนดำ Black Magic สองวิธีการครับก็คือวิธีการที่หนึ่งก็คือการแบ่งแยกกอไปแล้วก็ไปปลูกลงในอ่างน้ำและประการที่สองก็คือเราจะใช้การตัดโซลอนหรือตัดไหลแล้วก็ไปทำการปักชำกันครับผมเราก็ทำการแยกหน่อหรือแยกไหลเขาออกมาเลยนะครับในส่วนนี้ก็เป็นไหลที่แยกออกมาแล้วก็เป็นส่วนที่เป็นปลายไหลนะครับเราก็จะมาแยกเอาแล้วก็ตัดส่วนเขาออกนะครับเราก็จะใช้วิธีการดึงขึ้นเล็กน้อยเนี่ยแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือมาจากต้นอื่นเขาที่เราเห็นตรงนี้นะครับเราก็จะขยายพันธุ์เพิ่มด้วยแบบนี้นะครับในส่วนนี้เราก็จะตัดเขาออกแบบนี้เลยครับออกไปส่วนหนึ่งเราจะได้หนึ่งต้นนะครับ เนี่ยได้ไปแล้วหนึ่งต้นที่เราจะไปปลูกนะครับเราเห็นว่าเขามีการแตกรากใหม่ง่ายมากๆครับในส่วนของข้อเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าบอนดำ Black Magic ก็จัดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเขาก็จะมีข้อและก็ปล้องที่เราเห็นอยู่นะครับในส่วนของข้อในส่วนนี้ก็จะมีการแตกทั้งรากแล้วก็แตกทั้งยอดหากเรานำในส่วนนี้ไปปักชำก็จะงอกรากแล้วก็งอกยอดใหม่ได้ง่ายมากๆเลยในส่วนนี้เราก็จะได้หนึ่งข้อนะครับผมก็จะตัดแล้วก็นำไปปักชำนะครับได้ข้อหนึ่งแล้วก็สำหรับข้อนี้เราก็จะให้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวัสดุปลูกที่เราจะปลูกในดินแห้งหรือปลูกในกระถางก็จะมีดินปลูกหนึ่งส่วนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออินทรีย์วัตถุนะครับเพราะว่าโคโลคาเซียอย่างบอนดำ Black Magic นั้นเป็นพืชที่ชอบความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุมากๆเราก็ใส่เข้าไปหนึ่งส่วนในที่นี้ผมใช้ปุ๋ยหมักนะครับต่อมาถ้าหากท่านไม่ได้มีปุ๋ยหมักก็อาจจะใช้ปุ๋ยคอกอย่างเช่นมูลสัตว์ต่างๆนะครับมูลไส้เดือนดินใส่ลงไปได้เลยนะครับหนึ่งส่วนนอกจากนี้แล้วก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับในการช่วยรักษาความชื้นแล้วก็ช่วยในการระบายน้ำให้ดีมากขึ้นถ้าเป็นไปได้ก็แช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะครับอันนี้ก็ใช้อีกหนึ่งส่วนดินปลูกหนึ่งส่วนอินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วนแล้วก็กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วนเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับขั้นตอนเริ่มต้นนะครับเราก็ตักดินปลูกลงไปก่อนเลยแบบนี้รองก้นกระถางไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาต้นที่เราตัดแล้วนะครับใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับอย่างเบามือจัดรากเขาสักนิดนึงครับจัดแนวรากให้เขากระจายออกไปแล้วก็ตักดินเติมลงไปครับ ก็จัดต้นให้ตั้งตรงแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับสำหรับกิ่งของที่เป็นส่วนไหลนะครับเราก็ตักดินเติมลงไปเลยให้ได้ส่วนหนึ่งก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็วางในส่วนของตายอดที่จะงอกออกมาใหม่นี้วางไว้ด้านบนแบบนี้นะครับจากนั้นก็เติมดินกลบลงไปพอบางๆพอนะครับเดี๋ยวเขาก็จะทำหน้าที่งอกขึ้นมาใหม่เองครับใช้ได้แล้วครับกิ่งที่สองเราก็ทำเหมือนกันเลยเราก็วางไปนะครับแบบนี้แหละให้ส่วนยอดโผล่ขึ้นมานะครับเราก็เติมดินลงไปเดี๋ยวเขาจะดันเขาขึ้นมาเองนะครับพอบางๆพอไม่ต้องหนา แล้วเราก็นำไปรดน้ำใช้ได้แล้วครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นที่เราได้จากการปักชำหน่อเช่นเดียวกันนะครับเรานำมาปลูกในพื้นที่ที่เป็นดินปลูกที่เป็นดินเหนียวนะครับวันนี้ผมก็จะแยกต้นนี้ออกมาให้ดูนะครับพอเราชำกับดินเหนียวเนี่ยมันก็จะดึงออกมาได้ง่ายเห็นไหมครับรากเดินเต็มเลยนี่คือธรรมชาติที่เขาชื่นชอบเดี๋ยวผมจะนำต้นเนี้ยที่ได้จากการที่เราปักชำมาในดินเลนเราไปปลูกใหม่ลงในดินปลูกก็ได้เช่นเดียวกันครับไปดูกันเลยครับเราก็ใส่ดินปลูกลงไปก่อนเลยนะครับเราก็วางเจ้าบอนดำ Black Magic ที่เราชำเลนไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปแล้วก็เติมดินปลูกจนเต็มครับลงไปแบบนี้ ใส่ลงไปเลยนะครับสีของบอนดำ Black Magic ก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับเป็นส่วนที่แช่น้ำ เราก็ใส่ลงไปเหมือนกับการปลูกต้นไม้บนดินปกติเลยนะครับเราก็จัดทรงเขาสักเล็กน้อยเรียบร้อยครับวิธีการต่อมาสำหรับการปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic นะครับเราก็สามารถจะใช้ดินเลนนี่แหละเราก็ใช้ดินบัวเลยนะครับที่เราซื้อมาวางลงไปไม่ต้องใช้เยอะนะครับหนาจากพื้นกระถางข้างล่างสักไม่เกินห้าถึงหกเซนก็พอแล้วนะครับแบบนี้แหละไม่ต้องกดแน่นด้วยนะครับพอเราเติมน้ำลงไปเดี๋ยวเขาจะละลายบางส่วนลงไปเองนะครับเอากิ่งนะครับของเขาก็ปักลงไปในดินเลนนะครับบางส่วนแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็งอกของเขาขึ้นมาเองนะครับแบบนี้ลงไปแบบนี้เราก็เติมน้ำลงไปเลยครับ การเติมน้ำเราก็ควรจะให้มีความลึกประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนเป็นอย่างน้อยนะครับเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับบอนดำ Black Magic ก็ปลูกเลี้ยงในกระถางนะครับแล้วก็ปลูกเป็นต้นโตก็ความลึกหรือผิวน้ำก็อย่างน้อยประมาณสักสิบห้าเซนครับถึงแม้ว่าบอนดำ Black Magic เป็นพืชที่ชื่นชอบแสงแดดเอาเสียมากๆเลยนะครับแต่ในการปลูกเลี้ยงในระยะต้นสำหรับต้นที่เพิ่งแยกและขยายพันธุ์มาใหม่ที่เราเพิ่งแยกย้ายนะครับก็แนะนำว่ารากยังมีการกระทบกระเทือนอยู่ในส่วนที่เราแยกย้ายหรือตัดไหลหรือสโตลอนเขาออกมาปักชำใหม่นั้นในช่วงระยะแรกนำไปปลูกเลี้ยงในพื้นที่ร่มรำไรหรือได้รับแสงแดดน้อยๆในช่วงระยะแรกก่อนนะครับพอเขาแตกใบใหม่สัก ส สองสาม ใบจริงขึ้นมา เราค่อยๆกระดึบเขาออกมาโดนแดดนะครับทีละเจ็ดวันสิบวันโดนแดดอ่อนบ้างในช่วงเช้าแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยครับและในอาทิตย์ถัดไปเราก็นำไปวางในพื้นที่ได้รับแดดช่วงเช้าเต็มๆแล้วก็หลังจากนั้นอีกสัก เจ็ดถึงสิบ วันเราก็ค่อยขยับไปโดนแดดประมาณสักหนึ่งเดือนในการที่จะเคลื่อนย้ายจากพื้นที่ร่มรำไรออกมารับแดดเต็มๆครับการปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic ให้ได้ผลดีมีสีสันสดใสทั้งตัวก้านและก็ตัวใบที่มีสีดำอมม่วงที่สวยงามแนะนำเลยครับว่าจะต้องปลูกเลี้ยงในพื้นที่ที่ได้รับแดดเต็มๆแดดจัดถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับบอนดำ Black Magic แต่ถ้าหากท่านไม่ได้มีพื้นที่แบบนี้นะครับแล้วก็ยังอยากจะปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic อยู่สิ่งที่ยอมได้เลยก็คือมีพื้นที่ได้รับแดดประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ควรจะเป็นพื้นที่แดดเข้มๆถ้าจะให้ดีก็ถ้าหากมีพื้นที่ได้รับแดดบ่ายก็พื้นที่เหล่านั้นปลูกได้ครับด้วยเหตุนี้หลายๆท่านที่อยากจะปลูกเลี้ยงต้นไม้แต่ว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่คอนโดมิเนียมหรือหอพักที่ได้รับแดดบ่ายเต็มๆแล้วก็แนะนำบอนดำ Black Magic นะครับเพราะว่าทั้งไม่ต้องเสียเวลาในการรดน้ำเพราะว่าเราปลูกในกระถางหรืออ่างได้และที่สำคัญก็คือเขาชอบแดดจัดยิ่งได้แดดจัดยิ่งใบสวยครับสำหรับเรื่องการรดน้ำถ้าเราปลูกเลี้ยงในกระถางแล้วก็ปลูกแบบดินเลนแฉะๆขังน้ำไว้อย่างน้อยสิบห้าเซนก็ถือว่าเป็นตัวความลึกของน้ำที่เหมาะสมมากๆถ้าหากน้ำพร่องลงไปเราก็เติมน้ำเข้าลงไปให้ได้ระดับที่ต้องการนอกจากนี้แล้วการที่บอนดำ Black Magic เราปลูกในกระถางที่ปลูกเลี้ยงบนดินแบบนี้เป็นทางตรงกันข้ามเลยนะครับเราจะต้องไม่ใช้วัสดุที่มีการขังน้ำชื้นแฉะอาการของดินแบบนี้แล้วก็มีการขังน้ำชื้นแฉะจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตของเชื้อโรคหลายอย่างเลยที่สามารถจะเข้าไปทำลายระบบรากของบอนดำ Black Magic ได้จึงเป็นวัสดุปลูกที่ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วนแล้วก็ระบายน้ำดีเพราะฉะนั้นสำหรับบอนดำ Black Magic ก็คือถ้าหากเราปลูกเลี้ยงในดินปลูกแบบนี้ก็รดน้ำเพียงแต่พอรักษาความชื้นได้ตลอดทั้งวันเป็นเรื่องที่ดีเลยแต่ถ้าท่านกังวลว่าเราจะควบคุมน้ำยังไงตกลงว่าความชื้นมันเพียงพอไหมก็มีเคล็ดลับอีกวิธีการหนึ่งครับโดยการที่เราหาถาดรองน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็ปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic ลงไปแบบนี้เลยก็ได้พอเรารดน้ำเติมลงไปบางส่วนแล้วน้ำก็จะไหลออกมาเอ่อนองบริเวณนี้เราก็มีหน้าที่เพียงแค่ควบคุมระดับน้ำบริเวณนี้ไว้นะครับให้เต็มตัวจานรองนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการให้น้ำบอนดำ Black Magic อย่างเพียงพอครับสำหรับการให้ปุ๋ยบอนดำ Black Magic เริ่มต้นตั้งแต่การใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยละลายช้าเติมลงไปสักเดือนละหนึ่งหยิบมือกับกระถางสักแปดนิ้วถึงสิบนิ้วใส่ลงไปได้เลยนะครับเราก็เติมลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยอีกวิธีการหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปว่าบอนดำ Black Magic เป็นต้นไม้ที่ชอบอินทรีย์วัตถุสูงๆมากๆเลยนะครับเราก็เติมตัวปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปหนึ่งกำมือนะครับใน ทุกๆเดือนก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอ่าไม่จำเป็นต้องไปพรวนทำลายระบบรากอย่างใดนะครับเราก็เติมแล้วเรารดน้ำลงไปปุ๊บเขาก็จะซึมลงไปสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับบอนดำ Black Magic สาเหตุทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าในธรรมชาติตัวต้นแม่ของเขานะครับ Colocasia esculenta นั้นเป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามริมตลิ่งนะครับซึ่งมีการทับถมของเศษซากอินทรีย์วัตถุอยู่เยอะมากๆเลยก็จึงทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีในการปลูกเลี้ยงเราก็เลียนแบบวิธีการนั้นครับสำหรับการนำบอนดำ Black Magic ไปใช้งานเราก็สามารถจะนำไปใช้ในการประดับตกแต่งสวนโดยปลูกลงไปในดินโดยตรงเคล็ดลับอยู่ที่มีอินทรีย์วัตถุในดินในส่วนนั้นเยอะนะครับเราเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปได้มากๆเลยนอกจากนี้แล้วเคล็ดลับอีกประการหนึ่งในการปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic ให้สวยงามต้องปลูกให้เป็นกอใหญ่ๆนะครับด้วยความที่มีก้านใบที่ออกดำแดงหรือดำม่วงแบบนี้ประกอบกับใบที่มีลักษณะสีดำอมม่วงต้องการพลังของใบหลายๆใบครับจะทำให้สร้างความโดดเด่นหรือแตกต่างไปกับไม้ที่อยู่รอบๆส่งเสริมกันและกันได้ดีมากๆเลยนอกจากนี้แล้วหลายๆท่านที่มีพื้นที่สนามกว้างๆหรือมีพื้นที่คอนกรีตหรือเป็นพื้นที่ผิวแข็งที่เป็นคอนกรีตก็ตามหรือปูกระเบื้องก็ตามอยากจะลดความแข็งกระด้างของพื้นที่เหล่านั้นบ้างก็แนะนำว่าให้เลือกบอนดำ Black Magic ปลูกลงในอ่างน้ำแล้วก็ปลูกเป็นกอใหญ่ๆจะทำให้ทั้งลดความแข็งของตัวพื้นผิวนั้นแล้วก็ไม่ต้องดูแลมากแต่ประการใดเพราะแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยเพียงแค่อาศัยการเติมน้ำเมื่อน้ำพร่องไปเท่านั้นเองครับแล้วก็ได้ใบที่มีความสวยงามจากดำอมม่วงนี้กับก้านใบดำแดงแบบนี้สวยมากๆเลยครับในเรื่องของศัตรูพืชบอนดำ Black Magic ก็ไม่ค่อยมีโรคและแมลงที่เข้าไปทำลายอย่างถึงชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับอาจจะมีเพลี้ยบ้างหรืออาจจะมีเชื้อโรคอย่างไวรัสโมเสกเข้าทำลายบ้างก็อาศัยการตัดแต่งทรงพุ่มให้ดูโล่งและโปร่งขึ้นก็จะช่วยได้เยอะเลยครับสำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจบอนดำ Black Magic แนะนำว่าถ้าหากรอได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องซื้อต้นใหญ่ๆมานะครับซื้อต้นเล็กๆมาไม่เกินสักสามเดือนเราก็จะเห็นเขาแตกหน่อแตกยอดออกมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยครับค่อยๆปลูกเลี้ยงไปภูมิใจด้วยครับบอนดำ Black Magic เป็นต้นไม้ที่มีรูปทรงสวยมีใบที่สวยแล้วก็มีสีสันที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับหากท่านจะต้องการปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic ก็อย่าลืมในการที่จะปลูกลงในน้ำนั้นก็ต้องหมั่นเติมน้ำให้เขามีระดับน้ำอย่างน้อยสิบห้าเซนซึ่งถือเป็นระดับความลึกที่พอเหมาะพอเจาะแต่ถ้าหากจะปลูกเลี้ยงลงในดินเพียงแค่รักษาความชื้นในดินให้ได้อย่างเพียงพอต่อวันหรือถ้ากังวลว่าจะควบคุมระดับน้ำได้ไม่ดีนักก็ใช้วิธีการเลี้ยงแบบหล่อน้ำแบบนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีเลยครับนอกจากนี้แล้วก็หาพื้นที่ปลูกเลี้ยงที่ได้รับแดดแจ่มๆแดดจัดๆแบบนี้ตลอดทั้งวันบอนดำ Black Magic จะตอบแทนเราด้วยในการให้สีสันสีดำอมม่วงที่สดใส มากๆครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีเป็นประจำอยู่ที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ครับและถ้าหากท่านกลัวพลาดสาระดีๆจากมือเย็นสตูดิโอแล้วก็เชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยภายหลังจากกด subscribe แล้วนะครับท้ายที่สุดนี้หากท่านรู้ว่าเพื่อนหรือญาติสนิทมิตรสหายของท่านกำลังสนใจปลูกเลี้ยงบอนดำ Black Magic อยู่แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับเขาเหล่านั้นได้รู้ด้วยคนนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและบอนดำ Black Magic รวมไปถึงน้องบอนกระดาษจาก Alocasia และบอนดำ Black Magic Colocasia ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ